สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดรัตนวรารามทุกคนนะคะ มาเจอกับคุณครูรัชนีวรรณค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะคลิปการสอนนี้คุณครูจะนำนักเรียนนะคะเข้าสู่ในบทที่ 3 นะคะในเรื่องของแรงและพลังงานนะคะ ในบทที่ 3 นี้นะคะมีเรื่องย่อยด้วยนะคะ ในคลิปนี้เป็นบทในเรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องมวลและก็น้ำหนัก ซึ่งในเรื่องนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนจบนะคะประมวลทั้งหมดแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องทราบนะคะความหมายนะคะของมวลคืออะไรนะคะของน้ำหนักคืออะไร แล้วก็สามารถบอกถึงความแตกต่างได้ว่ามวลและก็น้ำหนักเนี่ยเป็นแตกต่างกันอย่างไรนะคะรวมถึงนะคะนักเรียนสามารถที่จะระบุนะคะผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุได้ด้วย และนักเรียนสามารถที่จะวัดน้ำหนักนะคะของวัตถุโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะในบทนี้นักเรียนจะต้องได้ยินคำว่ามวลคำว่าน้ำหนักนะคะคำว่าแรงโน้มถ่วงนะคะแล้วก็จะมารู้จักเครื่องชั่งสปริงนะคะแล้วก็ในส่วนของบอกความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับน้ำหนักเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะทีนี้เนี่ยในเรื่องของมวลแล้วก็น้ำหนักเนี่ยนะคะนักเรียน ในแนวคิดสำคัญในเรื่องนี้เนี่ยมวลและน้ำหนักเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะโดยมวลเนี่ยเป็นเนื้อสารนะคะเป็นเนื้อของวัตถุนั้นเป็นเนื้อของวัตถุทั้งหมดนะคะเป็นเนื้อของวัตถุทั้งหมด นะคะเป็นเนื้อของวัตถุทั้งหมดที่ซึ่งเป็นการที่เป็นการ ในด้านนะคะในการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะแต่ตัวน้ำหนักนะคะแต่ตัวน้ำหนักเนี่ย คือแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะที่กระทำต่อมวลของวัตถุ และทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นนะคะ ลงสู่พื้นโลก ซึ่งในการวัดน้ำหนักนะคะก็เราก็สามารถทำได้โดยการ ใช้เครื่องชั่งสปริง ไม่แปลกถ้านักเรียนได้ยินประโยคที่คุณครูเล่านี้แล้วนักเรียนอาจจะงงและสงสัยอะไรคือมวลอะไรคือน้ำหนักแล้วอะไรทำยังไงแตกต่างกันอย่างไรถึงแม้ครูบอกว่าแตกต่างแต่แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรแล้วแรงโน้มถ่วงเป็นยังไงที่ทำให้ของเนี่ยตกลงสู่พื้นโลกนะคะไม่เป็นไรค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะคุณครูมีคำถามก่อนที่เราจะเริ่มเรียนว่า นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่ามวลคืออะไร แล้วนักเรียนทราบไหมคะวัตถุเนี่ยมีน้ำหนักได้อย่างไรนะคะอย่างเช่นเนี่ยวัตถุที่เราเห็นนะคะสิ่งของหนังสือดินสอตู้โต๊ะเก้าอี้นะคะของต่างๆเนี่ยมีวัตถุเนี่ยมีน้ำหนักได้ยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็ถามต่อว่ามวลและน้ำหนักของวัตถุเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนี่คือคำถามนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนนะคะคุณครูมีภาพแอปเปิลให้นักเรียนดู ภาพแอปเปิล ยังไงเอ่ยแอปเปิลผลแอปเปิลทั้งผลนี้นะคะ ผลแอปเปิลทั้งผลนี้นะคะนักเรียนดูที่ภาพแอปเปิลนะคะ ผลที่ภาพแอปเปิลนะคะ ก็คือมวลของแอปเปิลนั่นเองนะคะมวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดนะคะที่ประกอบกันเป็นวัตถุ นี่นะคะทั้งหมดนี้นะคะ เป็นมวลนะคะ ที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มีหน่วยนะคะเป็นกรัมหรือกิโลกรัม มวลของวัตถุจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะมวลของวัตถุเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าวัตถุจะไปอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้นะคะบนโลกใบนี้หรือว่าในอวกาศ แต่นะคะถ้ามีเนื้อของวัตถุบางส่วนเนี่ยหลุดนะคะ หลุดออกไปอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นเนี่ย แอปเปิลผลนี้นะคะเรากัดตรงนี้ออกใช่ไหมคะหลุดออกไปนะคะหรือนะคะหรือ เรามีเนื้อเพิ่มเข้ามานะคะผลแอปเปิลเนี่ยเพิ่มเข้ามา มวลนะคะของวัตถุเหล่านี้ค่ะมวลของแอปเปิลตัวนี้ค่ะ มวลของวัตถุหรือแอปเปิลผลนี้ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเอาออกหรือจะเอาเนื้อออกนะคะหรือจะเอาเข้านะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ทีนี้ค่ะทีนี้แล้วถ้ามวลมีการเปลี่ยนแปลงแล้วน้ำหนักของแอปเปิลล่ะคะ น้ำหนักของแอปเปิลนักเรียนคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะคะทีนี้เนี่ย ในการที่เราต้องมาเรียนเรื่องราวเหล่านี้ก็เพราะว่าค่ะ นักเรียนนะคะ ภาพนี้ค่ะ นี่คือต้นกำเนิดต้นเหตุของการเรียนในเรื่องของมวลและก็แรงโน้มถ่วงของโลกเลยล่ะค่ะถ้าเราย้อนนะคะไปเมื่อ300กว่าปีก่อนนะคะแอปเปิลนี่แหละค่ะถือเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษท่านหนึ่งนะคะนั่นก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะผมหยิกๆแบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะนี่คือเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขานะคะตั้งข้อสงสัยจากการที่เขาเนี่ยสังเกตเห็นผลแอปเปิลที่หล่นจาก ต้นนะคะไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลไงคะนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วทีนี้เนี่ยผลแอปเปิลก็ตกจากต้นลงสู่ที่พื้นใช่ไหมคะซึ่งทำให้นิวตันเนี่ย ค้นพบว่าโลกมีแรงดึงดูดนะคะวัตถุหรือที่เขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงและมีทิศทางนะคะเข้าสู่ศูนย์กลางโลกเข้าสู่ศูนย์กลางโลกอย่างไรนี่คือโลกไงคะเราน่ะอยู่บนโลกนะคะ เราน่ะอยู่บนโลกนะคะอย่าเข้าใจผิดว่าเราอยู่ เป็นโลกกลมๆใช่ไหมคะโลกกลมโลก กลมๆแล้วเราอยู่ข้างในนี้ไม่ใช่นะคะนี่คือโลกแล้วก็นี่คือตัวเรา นะคะนี่คือตัวเรา ที่ยืนอยู่บนผิวโลกแบบนี้นะคะ เรายืนอยู่บนผิวโลกแบบนี้ นะคะ นี่คือตัวเรา แล้วก็เราก็ยืนอยู่บนผิวโลกแบบนี้เลยนะคะ บ้าน อาคารต่างๆอะไรนะคะ ก็อยู่แบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้เนี่ย เขาบอกว่า แรงดึงดูดนะคะ หรือแรงโน้มถ่วงเนี่ยมีทิศทางนะคะ เข้าสู่ศูนย์กลางของโลก นี่ก็คือตัว จุดศูนย์กลางของโลก แรงโน้มถ่วงของทุกอย่างก็จะเข้าหานะคะ สู่ศูนย์กลางของโลกแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ ทีนี้และการที่โลกเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงกระทำกับวัตถุทำให้วัตถุนั้นเป็นยังไงคะทีนี้ทำให้วัตถุนั้นเนี่ยมีน้ำหนักค่ะ มีน้ำหนัก ทีนี้นะคะ เมื่อ เซอร์ไอแซคนิวตันคนนี้ค่ะ เซอร์ไอแซคนิวตันคนนี้นะคะ เขาเป็นคนค้นพบใช่ไหมคะ เป็นคนค้นพบคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องช่างสงสัย แล้วก็เป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ เขาก็เลยหาข้อคำตอบนะคะ แล้วก็ จึงทำนะคะ ค้นพบว่าวัตถุเนี่ยมีน้ำหนัก และก็เพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์ไอแซคนิวตัน นักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาก็เลยกำหนดหน่วยของแรงนะคะ หน่วยของแรงเนี่ยเป็นหน่วยของใช้คำว่านิวตัน นะคะ น้ำหนักซึ่งเป็นแรงชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหน่วย ที่ใช้เรียกว่านิวตันนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ พอเราพูดถึงเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วนะคะ นอกจากจะทำให้วัตถุมีน้ำหนักแล้วอย่างที่กล่าวมานะคะ ยังมีผลต่อวัตถุอะไรอีกบ้างนั้นนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการวัดน้ำหนักของวัตถุได้อย่างไร นะคะ แล้วเราก็จะรู้ได้ยังไงว่ามวลและน้ำหนักของวัตถุนั้นสัมพันธ์กันหรือเปล่า มวลเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือเปล่า นะคะ ในคำถามสุดท้ายที่บอกว่า มวลมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือไม่อย่างไร คุณครูนะคะก็มีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ชื่อกิจกรรมที่ 1.1 นะคะ วัตถุเคลื่อนที่อย่างไรเมื่อถูกปล่อยจากมือ เมื่อนักเรียนนะคะ ดูคลิป การสอนอันนี้แล้วนะคะ ของคุณครูอันนี้แล้วนะคะ คุณครูจะนำนักเรียนนะคะไปสู่คลิปการสอนอีกหนึ่งคลิป นั่นก็คือจะดูนะคะกิจกรรมวัตถุเคลื่อนที่อย่างไรเมื่อถูกปล่อยมือ น่าเสียดายที่เราไม่ได้ onsite นะคะ ถ้าเรา onsite เราจะได้ทำกิจกรรมนี้ในห้องเรียนนะคะ โดยที่นักเรียนนะคะจะได้ ทำการทดลองด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่ใช้ก็ไม่ได้ มากหรือยากมากมายอะไรนะคะ มีดินน้ำมันนะคะ ฟองน้ำแท่งไม้ใบไม้ ลูกบอลนะคะ แล้วก็เมล็ดถั่วเขียวนั่นเองนะคะ กิจกรรมนั้นก็แค่ปล่อยนะคะ ให้ของเนี่ยอยู่ในระดับสายตาเราใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปล่อยของสิ่งนั้นให้ลงสู่พื้น แล้วเราก็สังเกตนะคะ แนวทางการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เราปล่อยในแต่ละชนิดเนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็บันทึกผลการทดลอง เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ เพราะกิจกรรมนี้เนี่ยให้นักเรียนสังเกตนะคะ แล้วก็อธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อปล่อยวัตถุจากมือเรา ว่าเพราะว่าแต่วัตถุแต่ละวัตถุเนี่ยนะคะมีมวลมีน้ำหนักที่ต่างกัน แล้วดูซิว่าทิศทางการเคลื่อนที่นะคะของวัตถุเหล่านี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูพูดเกริ่นนำเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ ไปทำกิจกรรมที่ 1.1 วัตถุเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ เปิดไปในกลุ่มไลน์นะคะ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ คลิปการสอนนี้แล้วก็คุณครูก็จะส่งลิงก์คลิปการสอนในกิจกรรมที่ 1.1 วัตถุเคลื่อนที่อย่างไร วัตถุเคลื่อนที่อย่างไรเมื่อถูกปล่อยจากมือ นักเรียนดูต่อไปได้เลยนะคะ ศึกษากิจกรรมนี้อย่างมีความสุขนะคะ และสำหรับนักเรียนคนไหนที่ศึกษาแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะบันทึกวิดีโอนะคะ ในการปล่อยวัตถุทั้ง 6 ชนิดนี้นะคะ จากมือตัวเอง แล้วก็บันทึกวิดีโอส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ ให้นักเรียนศึกษาคลิปนี้นะคะ และบันทึกวิดีโอขณะที่เราปล่อยวัตถุต่างๆนะคะ เพื่อดูทิศทางการเคลื่อนที่ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดู นะคะ เพื่อเก็บเป็นคะแนน แล้วก็คุณครูก็จะได้ เห็นว่านักเรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรมนี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนกดเลื่อนลงไปในกลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็เราก็จะเจอคลิปสำหรับกิจกรรมที่ 1.1 วัตถุเคลื่อนที่อย่างไรเมื่อถูกปล่อยจากมือค่ะ ขอให้นักเรียนสนุกมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ